ฮัลโหลทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มดู vlog ของวันนี้กันเนาะนะก็จะมาบอกทุกคนว่าวันศุกร์ที่สองถึงวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้นะจะมีไปออกบูธขายของด้วย ก็เดี๋ยวนะจะเอาเนี่ยปฏิทินโปสการ์ดไปวางขายที่แรกเลยที่งานนี้ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนทุกคนเผื่อใครที่ชอบงาน art เนาะก็สามารถไปเดินเล่นในงานได้ก็คืองานจะจัดอยู่ที่ Lido Connect ส่วนบูธของนัทเนี่ยก็จะอยู่ตรงลานข้างหน้าตรง Lido Connect เนาะก็ถ้าใครอยากไปเจอกันก็สามารถไปเจอกันได้ที่อีเวนต์นี้ แล้วก็งานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มเลย ก็ถ้าใครอยากจะไปเจอกันหรือว่าอยากจะไปซื้อของแบบพวกงานคราฟต์ต่างๆ หรือแบบเขาก็มีกล้องฟิล์มกล้องอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ถ้าใครชอบงานประเภทนี้ก็ไปเดินดูงานกันได้ แล้วก็อย่าลืมแวะมาหานาที่บูธด้วยนะจะเอาปฏิทินโปสการ์ดไปวางขายที่แรกเลย แล้วก็แอบมาบอกก่อนว่า <laughs> ปีนี้นะแถมสติกเกอร์ไปให้เพิ่มให้เป็นสี่ดวง แล้วก็มีดีไซน์คาเฟ่แล้วก็ขนมใหม่ๆ อยู่ในโปสการ์ดนี้ด้วย ถ้าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูที่ ไอ จี ร้านนัดได้นะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ หรือว่าถ้าใครอยากจะดูแบบข้อมูลที่แบบรวดเร็วกระชับฉับไวมากกว่าบน YouTube ก็ไปตาม ไอ จี นะได้เหมือนกัน นี่ ก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนที่งานอีเวนต์นี้นะคะ ยังไงก็ไปดู vlog ของวันนี้กันว่าจะมีอะไรบ้าง ไปเลย กินได้กินได้ มันเป็นปีกเลย <laughs> อันนี้ signature ป่ะคะ ใช่ค่ะ ข้างในไอ้เหลืองๆมันคืออะไรวะ เหลืองๆนะ แกถ่ายเลย เอ้ยกินเลย ดูร่มรื่นมาก
วันนี้เราจะได้บอกจริงๆนะ
วันนี้น้อยมากบอกเลย รู้สึกแบบ เหนื่อยอุ้ยมันมีร้านคาเฟ่นั้นด้วยเหรอ
คงได้คลิปสั้นๆขับมามั้ง
สั้นๆขำๆใช่ ร่มรื่นมากเพื่อน
อันนี้ record แล้วใช่ปะ
ใช่
ไม่ไม่
เขินอะ โอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ นี่ก็คือเล็บที่ได้วันนี้ น่ารักมากนัทเลือกทำสีแดงเพราะว่านัทชอบ สีแดง แล้วก็ อีกอย่างคือนัทเพิ่งเคยทำเล็บเจลครั้งแรก น่ารักมากเลยชอบ อันนี้อีกข้างนึง น่ารัก วันนี้นัทมีจี้อันใหม่มาให้ทุกคนดู ซึ่งเป็นจี้อันนี้ นี่ สวยมาก มันเป็นจี้สีเขียวๆ ซึ่งมันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยว ขอเปิดหาชื่อแป๊บ มันชื่อว่า คาว ซิโดนี คาวซิโดนี เป็น เป็นพลอยที่มีสีเขียวๆใสๆอย่างนี้ น่ารักมาก เดี๋ยวนะจะถ่ายให้ดูแบบ close up อีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะจะมาใส่อันนี้เป็นจี้ ใส่เสื้อสีขาว คอวี เพื่อที่จะโชว์ให้เห็นถึงจี้น่ารักน่ารัก เดี๋ยวนะจะมาใส่กับสร้อยที่ตอนนี้มีอยู่เนาะ สร้อยอันนี้ ที่นี่ ใส่ดู เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านแล้วทุกคนวันนี้นะต้องไปลงของเอาข้าวหน้าหมูคุโรบุตะทอดพริกไทย แล้วก็เอาชามัทฉะชาเขียวสมูทตี้ อืม ชาเขียวปั่น หมูกระเทียม ฝนจะตกแล้ว มาเติมของแล้วนะทุกคน เอาสติ๊กเกอร์อันใหม่มาลงด้วย นี่ แล้วก็เอาอันนี้มาเติม แล้วก็โปสการ์ด ชึบ โอเค กรอบรูป กลับบ้านกัน นี่ซื้อ ไหมขัดฟันมาด้วย
สถานีต่อไป สถานีหัวลำโพง
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ ฝนตกหนักมาก ตอนนั้นก็ กำลังจะเริ่มอ่านหนังสือ นี่ เป็นที่คั่นหนังสือของ East Around เหมือนเดิม อืม นัดมีอันนี้แล้วก็ ชึบ นี่ สองอันนี้ คือจริงๆนะอยากได้ตัวเด็กผู้หญิงอันนี้แบบอื่นอีก แต่ว่ามันไม่มีนะก็เลยเอาอันนี้มาแทนเป็น Hi nice to meet you อันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันคำน่ารักดี แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี ที่เป็นตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะไปซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าที่คั่นหนังสือ ไม่พอ เพราะว่าอ่านหลายเล่ม ก็นั่นแหละน่าน่ารักดี ชอบมากเลย มัน มัน มันใช้ง่ายเหมือนกันนะ ก็แบบเนี่ย มัน มันเป็นแม่เหล็กอะ คือจริงๆอะนัทคิดว่านัทจะไม่ซื้อหนังสือ จนถึงเดือนหน้า เพราะว่ายังมีแบบบางเล่มที่ต้องอ่านใช่ปะเพราะแบบขี้ดองอะ <laughs> ดองหนังสือเยอะอะ แล้วก็ แล้วก็คือวันเนี้ยไปลงของที่สามย่านมา แล้วนัทก็ มันติดพักเที่ยงพอดีใช่ไหมนัทก็เลย มีเวลาแบบ สักประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนัทก็เลยกินข้าวเสร็จแล้วนัทก็ไปร้านหนังสือ คือจริงๆไม่ได้จะแบบ ไม่ได้จะไปอ่านหรืออะไรหรอก ก็คือมันเป็นร้านหนังสือซีอาเซียนตรง ในสามย่าน แล้วทีนี้นะก็แบบยังไม่เคยเข้าไปดูไง ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง ก็เลยเออเดี๋ยวเลยเข้าไปดูหน่อย แล้วก็ มันก็ไปจับจับหนังสือไหนน่าอ่านอะไรเงี้ย ก็ดูไว้ แล้วก็ เดี๋ยวอ่านที่ตัวเองมีอยู่ก่อนให้ อืม ให้ แบบ ไปหลายๆเล่ม ให้จบไปหลายๆเล่มก่อนแล้วค่อย เอ่อ ซื้อเล่มใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เลย เออ ไปลองอ่านเล่มนี้ เป็นชื่อเรื่อง The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อด้วยนะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แล้วก็นั่งอ่านไปบทหนึ่ง รู้สึกว่าอ่านแล้วฮึกเหิมมาก <laughs> ก็เลยอ่ะก็ได้วะ แต่นะว่ามันดีมากเลยนะ คือ อ้าว เพิ่งรู้ว่าเขามีให้ที่คั่นหนังสือ <laughs> น่ารักดี ก็คือนั่นแหละ นัทก็ ชอบ ก็เดี๋ยวคืนนั้นอ่านจบไปแล้วเมื่อคืนเล่มหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่านเล่มนี้ต่อจะจบแล้วอีกนิดนึง เนี่ยนะอ่านตั้งแต่ ซื้อมาตั้งแต่ตอนล็อกดาวน์ปะหรือว่าเพิ่งเปิดล็อกดาวน์ใหม่ๆ ตอนเนี้ยเพิ่งได้มาอ่านเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วก็อ่านไม่จบสักทีเพราะว่าแบบ มันมีบางตอนที่รู้สึกว่า ยังไงไม่รู้ก็เลยแบบหยุดอ่านไปแป๊บหนึ่งแล้วก็พยายามกลับมาอ่านให้มันจบก็โอเคเล่มนี้ก็โอเค ก็เลยเดี๋ยวจะมาอ่านต่อให้จบ แล้วก็แบบเห็นมีคอมเมนต์อยากให้มารีวิวหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็นะคิดว่านะ ก็อยากจะรีวิว แหละคิดมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเหมือนกับหนังสือที่ซื้อมาบางเล่มอะไรเงี้ยก็ ไม่ค่อยถูกยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แล้วก็เลยรอให้แบบมันสะสมไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยแบบหนังสือที่ที่นัดมีอะไรตอนเนี้ยแล้วก็แบบอ่านจบแล้วก็รู้สึกว่าแบบชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมารีวิวหรือไม่ก็แบบแนะนำหนังสือให้ฟังกัน เพราะเรารู้สึกว่า มัน อ่านหนังสือแล้วมันทำให้แบบ เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งดีอะมันทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านคิดเยอะอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าใครชอบอ่านหนังสือมันก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ฟังเล่มที่ชอบอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ ทุกคนอยากให้ทำเป็นแบบพูดใน vlog หรือว่าทำเป็นคลิปแยกดีก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยเพราะว่านั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนที่ทุกคนจะชอบดูเนาะ ก็เดี๋ยวนัทจะอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนละ กัน และนี่ก็คือสายคล้องแมสอันใหม่ ที่เดี๋ยวเราจะมาคล้องให้ทุกคนดูกัน มันเป็นแบบเหมือนสร้อยเงินเลย แต่ว่ามันยาวไว้คล้องแมสเราได้ นี่ ก็เดี๋ยวมาคล้องให้ดูกันเนาะ นี่แมส ก็ โอเค แล้วก็จะมาคล้องตรง หู ตอนนี้ใส่หน้ากาก หน้า หน้ากากอนามัยก็สามารถเกี่ยวได้แล้ว <laughs> มีอะไรเกี่ยว นี่ เรส เกี่ยวอีกข้างก่อน ชึบ ทาดา แล้วก็มาใส่ นี่ มันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีความแบบเก๋ๆอ่ะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เก๋ไหมนะว่าสายเนี้ยก็คือแบบวันไหนที่แบบไม่อยากใส่สร้อยอะไรอย่างงี้ก็ใส่อันนี้เป็นแบบ ลูกเล่นเก๋ๆน่ารัก แล้วก็ พอเวลาเราพอเวลาเราต้องถอดกินข้าวใช่ปะเราก็มีสายอันนี้ไว้ห้อย น่ารักเก๋ๆชอบ แล้วก็ เดี๋ยว วันนี้จะใช้อันนี้ใส่ออกข้างนอกด้วย น่ารักมาก
จะมีวิธีการทานในถุงให้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวทีรามิสุจะมีสติ๊กเกอร์สีน้ำตาลติดตรงซองอะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ก็อันเนี้ยมันคือ พาเฟ่ double ยูจูไอศครีม ก็คือมันเป็นไอติมนมฮอกไกโด แล้วก็จะมีแบบ ไอตัว ชูกรุบกรอบอัน ก็เดี๋ยวมาลองกินกันว่าขนมอันนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ เรามาลองชิมชูอันนี้กัน เราชอบแป้งอันนี้อร่อย นี่วันนี้นะได้ขนมมา สองอย่าง ก็เดี๋ยวเอาไปกลับ เอากลับไปเปิดให้ดูกันที่บ้านเนาะ ตอนนี้ของนัดเยอะมากทุกคน นี่ก็คือทีรามิสุคัสตาร์ดแอปเปิลพาย นี่อยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวมาเทกัน และนี่ก็คือ ชูสองอัน น่ากินมากนะว่าน่ากินอันนี้ไปตอนที่กินกับไอติมคิดว่านะ แล้วก็อันนี้เป็น ชูอีกอันนึง